สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่นิสสันเอกสหกรุ๊ปสาขาจอหอกับกิจกรรมที่มีชื่อว่า Nissan Power Day วันนี้กิจกรรมภายในงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ test drive สำหรับ Nissan Kicks e-Power หรือว่าจะเป็น Nissan Navara ทั้ง สอง รุ่นนี้ค่ะ วันนี้แค่คุณเข้ามา test drive เนี่ย ก็จะได้รับไปเลย gift voucher มูลค่า สองร้อย บาท เอาไปช้อปปิ้งที่ Tesco Lotus ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์กิจกรรมพิเศษของเราวันนี้นะคะ ที่ต้องบอกว่ากำลังดุเดือดมากๆเลยค่ะ กับการแข่งขันที่เราจะมาหาผู้ชนะนะคะ ที่จะสามารถขับขี่คันนี้ Nissan Kicks e-Power นะคะโฉมใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง ของเราเนี่ย วันนี้ใครที่สามารถขับขี่ได้ประหยัดน้ำมันที่สุดนะคะ ก็จะมีเงินรางวัลให้ด้วย สามพัน บาทกันเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับที่สองก็จะรับเงินไปเลย สองพัน บาท ซึ่งมูลค่านะคะ เงินรางวัลรวมแล้วเนี่ยกว่า ห้าพัน บาทวันนี้นิสสันแจกให้แจกจริงค่ะ ซึ่งกติกาวันนี้นะคะก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่คุณขับขี่ในระยะทางเนี่ย สิบจุดห้า กิโลเมตร ภายในเวลา สิบห้า นาที ใครที่สามารถขับขี่ได้ประหยัดน้ำมันที่สุด ก็รับไปเลยเงินรางวัลอย่างที่บอกไปนะคะ วันนี้เงินรางวัลเยอะมากๆจริงๆนะคะ ซึ่งคันนี้จอดโชว์อยู่ทางด้านนี้แล้วนะคะ ใครที่อยากจะเข้ามา test drive หรือว่าอยากจะเข้ามานะคะ ชมภายในห้องโดยสารภายนอกแบบใกล้ชิดวันนี้ เปิดให้คุณได้เข้ามาทดสอบสมรรถนะการขับขี่ด้วยตัวคุณเองด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงม้าแรงบิดที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม เร็วแรงขับขี่เร้าใจมากกว่าเดิมที่สำคัญค่ะ ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าทำได้เยอะมากๆสำหรับรถรุ่นนี้ที่ขับขี่ขับเคลื่อนนะคะ ด้วยพลังงานไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่คุณไม่ต้องชาร์จไฟนั่นเองค่ะ ไปที่ไหนสะดวกสบายไม่ว่าจะขึ้นเหนือลงใต้ขับขี่ได้ตลอดเลยนะคะ นอกเหนือจากนี้ยังจะมีเรื่องของการรับประกันต่างๆ ที่หลายท่านอาจจะกังวลใจอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประกันแบตเตอรี่ถึง สิบ ปีเต็มค่ะ รวมถึงรับประกันตัวรถนะคะ อยู่ที่ ห้า ปี แล้วก็รับประกันเรื่องของไฟฟ้า ห้า ปีเช่นเดียวกัน ยิ่งไปกว่านั้น เขามีเรื่องของการ service ให้กับคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขับขี่ไปรถเกิดปัญหาโทรหา call center ของเราได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงน้ำมันหมดทำยังไง โทรหาเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะไปดูแล service ให้กับคุณถึงที่เลยละค่ะสำหรับรุ่นนี้เปิดตัวมานะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแส นห้าหมื่นเก้าพัน บาท เรียกได้ว่าราคานี่คือไม่แรงเลยสำหรับรถฟังก์ชันแบบนี้ ออปชันที่คุณจะได้เยอะขนาดนี้นะคะ แต่ใครที่อยากจะไปดูว่าด้านในเป็นอย่างไร โฉมด้านในเป็นอย่างไร ด้านนอกเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมกันด้วยค่ะ แต่ตอนนี้เราอยู่กันภายในโชว์รูมแล้วนะคะ เราจะพาไปชมบรรยากาศว่าภายในงานของ Nissan Power Day วันนี้เนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจแล้ววันนี้มีใครมาร่วมกิจกรรมกับเราบ้างวันนี้ตามไปดูกันเลยค่ะ มาถึงทางด้านนี้ก็จะเป็นจุดลงทะเบียนของเราวันนี้นะคะ มีพี่สาวสวยนะคะ ที่ปรึกษาการขายของเราประจำอยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะ ลงทะเบียนก่อนนะคะ วันนี้ก็มีของรางวัลนะคะ ของสมนาคุณเยอะมาก ใครที่มาวันนี้เนี่ยรับแน่ๆเลยคือเสื้อสวยๆจากทางนิสสันเสื้อสวยมาก ผ้าดีมากๆจริงๆนะคะ อยากได้ด้วยเลย ทองทั้งหมดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น gift set ของสมนาคุณที่วันนี้ใครมาร่วมกิจกรรมนะคะ เราก็จะมีให้และนี่พรีเซนเตอร์ของเรานะคะ คุณใบเฟิร์นคนสวยนี่เขาบอกว่าปังสุดล้ำสุดกับ e-power ใหม่ แรงจริง ประหยัดจริง ขับในเมืองแค่ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าเป็นรถที่เหมาะมากๆกับยุคสมัยนี้ที่น้ำมันนะคะแพงจริงๆค่ะ ตอบโจทย์มากกับ Nissan Kicks e-Power นะคะ มาทางด้านนี้ แทนไปเลยนะคะ วันนี้ก็คือ คุณลูกค้าที่มาร่วมกิจกรรมของเราภายในงานค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าคึกคักมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันการขับขี่ Nissan Kicks e-Power หรือว่าบางท่านก็มาทดสอบ Test Drive และบางท่านก็มาจับจองเป็นเจ้าของภายในงาน วันนี้จองไปหลายรุ่นหลายคันแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Nissan Kicks e-Power ก็จองไปแล้วหนึ่งคัน Nissan Navara ก็จองไปแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ยอดจองปังมากๆนะคะ และตอนนี้ก็กำลังจะจองหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วันนี้ข้อเสนอภายในงานเขาบอกว่าพิเศษมากๆ แล้วก็เยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ให้ชมบรรยากาศภายในโชว์รูมก่อนเลยค่ะ เราก็จะมีทีมงานที่ปรึกษาการขายนะคะ คอยดูแลคุณลูกค้าอยู่ทุกท่านเลย ไม่ว่าอยากจะได้รถรุ่นไหนแบบไหนนะคะนิสสันมีหมดตอบโจทย์ให้กับคุณทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะนะคะ อย่างนิสสันนาวาร่าหรือว่าจะเป็นอีโคคาร์นะคะ เอส ยู วี รถไฟฟ้า อย่างทางด้านของ Nissan Leaf ตอนนี้ก็เปิดตัวแล้วนะคะ รถที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบชาร์จไฟเอาไม่ต้องเติมน้ำมันก็มี หรือว่าจะเป็นคันนี้ค่ะ นี่เรากลับมาที่ พระเอกของเราในวันนี้นะคะ กับทางด้านของ New Nissan Kicks e-Power โฉมใหม่ สองพันยี่สิบสอง ที่โชว์อยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นตัว Autech นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เพิ่มเติมเรื่องของความพิเศษ เขาก็จะมีการตกแต่งนะคะ ด้านนอกไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์ด้านหลังนี่ค่ะ ที่เพิ่มเติมให้มานะคะ หรือว่าจะเป็นกันชนด้านหลังนะคะ ไฟทับทิมค่ะ ตรงนี้ก็เพิ่มเติมมาให้ สวยมาก เพิ่มความหรูหราไฟทับไฟทับทิมตัวนี้นะคะ แถบตรงนี้สวยงามมากนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้นะคะของ Click Autech นะคะ รุ่นนี้มองแวบเดียวรู้เลยว่าเป็นตัว Autech นะคะ เป็นตัวท็อปที่เพิ่มเติมเรื่องของการตกแต่งนะคะ เพิ่มเติมชุดแต่งแบบรอบคันจริงๆ มีกล้องด้านหลังนะคะ แล้วก็ช่องเก็บสัมภาระเดี๋ยวเรามาดูกัน กว้างมากนะคะ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลัง กว้างมาก สามารถพับเบาะได้ด้วยรุ่นนี้ ภายในก็หรูหรา โอ อาร์ นะคะ ตามสไตล์ของรถไฟฟ้า ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับ Nissan Kicks e-Power นะคะ ใครที่ได้ขับขี่ก็คือชอบ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณลูกค้าที่มา test drive ก็ดี หรือว่าท่านที่มาแข่งขันกับเราภายในงานวันนี้ก็ดีค่ะ ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าชอบ feeling การขับขี่มาก เพราะว่าขับขี่สนุกมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้าง ตัว Autech ตัวนี้จะเป็นการดีไซน์นะคะ แล้วก็การตกแต่งแบบที่อ่าเป็น two-tone นะคะ เลนสีมีเรื่องของเส้นสายด้านหลังคานะคะ ก็จะเป็น black roof นะคะ หลังคาดำ แล้วก็เป็น shark fin ด้วยตัวนี้นะคะ shark fin สวยโฉบเฉี่ยวมากๆ ห้องโดยสารตอนหลังค่ะ สะดวกสบายด้วยที่ชาร์จไฟ ใครนั่งด้านหลังก็จะมีที่ชาร์จไฟให้นะคะ ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ นั่งไปเพลินๆนะคะ เป็นเบาะหนังนั่งสบายนะคะ เดินเส้นสายด้วยสีน้ำเงินตัดกับสีดำแบบนี้นะคะ ด้านข้างก็จะบุ บุเป็นแบบนุ่มนะคะ ตัวนี้นี่เขาทำมาดีมากๆ ด้านหลังกว้างขวางเลยสำหรับด้านหน้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอนโซลด้านหน้านะคะ คอนโซลตรงกลางก็ออกแบบมาให้ใช้งานได้แบบจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องที่สามารถใส่แก้วเยติได้ ใส่แก้วขนาดใหญ่ได้ ช่องคอนโซลตรงกลางเนี่ยนะคะ ใส่แก้วเยติได้ช่องใหญ่มากๆ รวมถึงหน้าจอ ที เอฟ ที ตัวนี้นะคะ ก็สามารถดูในเรื่องของมาตรวัดนะคะ แล้วก็ สัญลักษณ์แสดงต่างๆนะคะ รวมถึงสามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะ พวงมาลัยเป็น Multi Function แล้วก็ห้องโดยสารกว้างขวางนะคะ รวมถึงระบบความปลอดภัยนะคะ เทคโนโลยีความปลอดภัยที่จัดเต็มแบบรอบคันนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเตือนจุดอับสายตานะคะ ระบบที่จะช่วยให้รถคุณอยู่ในเลนนะคะ ระบบช่วยเบรกนะคะ เซ็นเซอร์ต่างๆ จัดเต็มมากจริงสำหรับคันนี้ Nissan Kicks e-Power ใครที่สนใจอยู่นะคะสำหรับรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ต้องชาร์จไฟนะคะ feeling การขับขี่จะเป็นยังไงตอบโจทย์ให้กับคุณหรือไม่ และประหยัดน้ำมันที่สุดหรือเปล่าวันนี้นะคะท้าให้คุณได้มาทดลองขับด้วยตัวเองจริงๆที่นี่ค่ะ กับนิสสันเอกสหกรุ๊ปทุกสาขาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาหัวทะเล สาขาจอหอที่นี่นะคะ รวมถึงสาขาราชสีมาทุกสาขาก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เปิดให้บริการค่ะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา แต่สำหรับฝ่ายขายเราเปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุด สามารถมาใช้บริการกันได้ รวมถึงช่องทางออนไลน์ของเรานะคะ กับ Facebook Fanpage ก็สามารถติดตามพูดคุยสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะคะ วันนี้ข้อเสนอแคมเปญมีเยอะมาก ของแถมมากกว่า ยี่สิบ รายการ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยสุดพิเศษ เริ่มต้นที่ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเป็นดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็มาสอบถามกันได้นะคะ วันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับ Nissan Kicks e-Power วันนี้ แล้วก็กิจกรรมกับ Nissan Power Day ค่ะ ติดตามกันได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ แปด จนถึงวันที่ สิบ กรกฎาคม วันพรุ่งนี้เราจะไปเจอเจอกันที่ Nissan ราชสีมากับกิจกรรมเช่นเดียวกับวันนี้ รับรองว่าสนุกกันแน่นอน และเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีในช่วงของการประกาศรางวัลนะคะ ผู้ที่ชนะในการแข่งขันขับขี่ Nissan Kicks e-Power ได้ประหยัดน้ำมันที่สุด เราจะมาประกาศไปพร้อมๆกันนะคะ ดูว่าใครที่จะได้เงินรางวัล สามพัน บาทกลับบ้านไปอีกสักครู่เดียวเจอเจอกันในช่วงหน้าค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ พี่ก็ได้ไปทำการแข่งขันขับมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยกับ Nissan Kicks e-Power นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่อะไรคะ
โซดาครับผม
พี่โซดา เมื่อสักครู่นี้ไปลองขับมาแล้วในระยะทาง สิบจุดห้า กิโลเมตร ภายใน สิบห้า นาที จากที่ไปลองขับขับมา feeling เป็นไงบ้างคะ
ก็ถูกใจนะฮะ ก็เป็นเป็น feeling ที่แปลกละกัน เพราะว่ามันมันให้ feeling ที่เหมือนรถไฟฟ้าแท้ๆค่ายอื่นนะครับ ด้วยอาจจะเป็นการทำงานของระบบ e-power เอง ด้วยระบบที่มันเป็นซีรีส์ไฮบริดนะครับ ก็ เอ่อใช้แค่เครื่องยนต์ไปฟะไปปั่นเอากำลังไฟเนาะแล้วก็เอาไฟฟ้าเนี่ยไปขับที่มอเตอร์นะครับก็ให้อัตราเร่งที่ค่อนข้างดีครับเมื่อเทียบกับเอ่อตัวของไซส์ของรถยนต์เอง
อ๋อ
ครับผม
ที่แน่ๆก็คือขับขี่สนุก
ใช่
เร็วแรง
เอ่อใช่
อ่าแล้วก็เรื่องของการประหยัดน้ำมันวันนี้อุบไว้ไม่ต้องบอกนะว่าทำได้เท่าไหร่
ครับ <laughs> ครับผม
แต่ถามงี้ดีกว่าว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยทำได้ดีไหมแล้วคิดว่าตัวเองจะชนะคนอื่นไหม
เอ่อคิดว่าไม่นะครับเพราะว่าวันนี้มาลองเนี่ยไม่ไม่ได้ลองเพื่อที่กะจะประหยัดน้ำมันเนาะแต่ว่า
นะ
เอ่อมาลองเพื่ออยากจะรู้ระบบหลายๆอย่างของรถยนต์นะครับ
เรียกได้ว่าวันนี้ไม่ได้กะมาเอาชัยชนะ
ใช่มาสนุก
อยากจะมาร่วมกิจกรรมขับขี่สนุกๆเฉยๆ
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
แต่ถ้าถามว่าเงินรางวัลได้ สามพัน เอาไหม
เอา
เอา
ครับผมเอาไปเติมน้ำมัน
<laughs> โอเคค่ะขอให้ชนะนะคะขอบคุณนะคะพี่โซดาขอบคุณค่ะ
ครับ